ตอนนี้ก็มาถึงร้านภูเรือไก่ย่างนะท่านผู้ชมนะฮะ ทราบมาว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ เลี้ยงอาหารเช้าเราที่นี่นะครับผมลุงจิมมาถ่ายอะไรเนี่ยอ้าว ทำไมมีนกฮูกล่ะลุงจิม
ไม่ได้หลงครับ
อ้าวไม่ได้หลงใช่ไหม
ไม่ได้หลง เชิญเลยครับเชิญเลย
<laughs> อันนี้ตามสบายเลยใช่ไหมครับ <laughs> จำได้ว่า
อาหารอร่อยมาก
อ๋อเหรอ
มีต้มยำปลาคัง เออจำ
โอ้นี่นะฮะก็จะมีงานที่เชียงคานนะฮะคอนเสิร์ตใหญ่
จำได้
ไปเติมน้ำมันไม่ได้ไปไหน
โอ้ยจำได้
ร้านเก่าเคยมา
จำได้ต้มยำ
ร้านเก่าที่ลุงเคยมา
อ๋อ
เออ
อ๋อครับผม
เดี๋ยว เจ้านางยังไงจะ
ลุงเขาถ่ายครับลุงเขาถ่ายคลิปมีไหมร้านกาแฟ
นี่ค่ะฟรี
อะไรฟรี
ไฟไฟนี่
อ๋อ
ต่อให้ครูอีกโต๊ะหนึ่งก็ได้เนาะ
โอ้ร้านนี้มีน้ำสมุนไพรนะฮะน้ำลำไยน้ำเก๊กฮวยน้ำหมักเม่า
กินได้เลยนี่ เปิดขวดกระดูกเลย
อันนี้คือกินได้เลยใช่ไหมฮะ
สมุนไพรครับผม
แอนแอนน้ำสมุนไพรกินได้เลยครับเนี่ยเขาให้ให้ฟรีเลยกินเลยกินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชิมเลย
น้ำในสมุนไพร
เออชิมเลยชิมเลยเขาเลี้ยงเขาเลี้ยง
นุกกินให้ดูก่อน
ไม่เป็นไรผม ผมกินมาแล้วเมื่อเช้า
โอ้ไม่น่าเชื่อว่านุกจะกินน้ำสมุนไพรได้ เสือเสือลองกินดูสิ
ฮะ
เสือลองกินดู
เราก็เคยกินแล้วเราทำขายมาหลายปี
อันนี้มันคือน้ำเสาวรส เสือน้ำเสาวรสแล้วโชว์หน่อยโชว์ เอฟ ซี หน่อยแล้วน้ำ
คนดูนี่นะฮะ
เออเสือกินได้
ไอ้
เนี่ย
นะขวดละเท่าไหร่สี่สิบห้าบาทนะฮะน้ำปลาร้าของที่ร้านเขานะฮะ นี่คือของแท้
นี่คือของแท้
อันนี้คือหมักเม่า นะหมักเม่า
ของแท้นะของแท้
อันนี้ที่แอนชอบไงเก๊กฮวยอ่ะ เก๊กฮวยเนื้อนี่นี่เออ
เมื่อกี้เรามาเสาวรสมันจะ
โอ้โหเราฮาไปไหนปูฮาเลยปูฮาปูฮาเลยมึงเดี๋ยวพวกนี้ไป ไปไม่เป็นเลยปูกู ครับชอบชอบชอบ
สามขวดร้อยเลยเอา
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแอนไปนั่ง
เออ
เอาสามขวดเลยปะ
เอามาสามคนเลย
เออสามขวดร้อยนะฮะ
นี่ครับ
อีกกระจายด้วย
ค่าน้ำมันยังเอา
ขวดละยี่สิบห้าสามขวดร้อยโปรโมชั่น
ปูรถให้หมด มากระทกลก โอ้สามขวดร้อยนะ
อ่าโปรโมชั่นไงหนึ่งขวดยี่สิบห้า
อ่าฮะสามสิบ
นี่หนึ่งขวดยี่สิบห้าเนี่ย
อันนั้นมันเก๊กฮวย
ก็ทุกทุกอย่างยี่สิบห้าหมดเลย
นี่ไงข้างล่างยกเว้น
อ๋อเฉพาะเสาวรส ถูกแล้วถ้าอย่างนั้นถูกแล้ว
เสือยะเอาหาเสือ
เดี๋ยวยกซอยกันแล้วสั่น
สิบแปดบาท ยี่สิบสองบาทพี่ผมมียี่สิบสองบาทนะพี่
เฉพาะเสาวรสนะฮะสามขวดร้อยคุณผู้ชมนะฮะ
นั่งนี่แหละเอา
ต่อโต๊ะเพราะสมาชิกเราเยอะ อ้าว หมดฟื้น นี่ไง ภูเรือภาพยนตร์นี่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 มีหนังกลางแปลงฉายให้ดูด้วยกลางคืนเนี่ย โอ้โห
นี่หนังหนังเนี่ยไอ้ไอ้ผางเนี่ย
โอ
รอฟอ้ทอเนี่ยรถไฟไทยล่ะ
นู่นสมัยก่อนดังมากเลยเรื่องนี้นะฮะใครจำได้บ้างครับผม ไอ้ผางรอฟทนี่นะฮะนำแสดงโดยบินบลือฤทธิ์พนาฤทธิไกรนะฮะโอ้โห โอ้สมัยนั้นดังมากนะน่าจะสามสิบกว่าปีแล้วนะฮะท่านผู้ชม นี่ก็แผนกับดักนะฮะนี่ก็หนังบู๊เหมือนกันนะฮะ โอ้นี่นะลิขิตเอกมงคลพันนาฤทธิไกรนะฮะ โอ้เขาตกแต่งในสไตล์เรโทรนะทุกคนย้อนยุคนะฮะ นี่นะฮะมีป้ายโฆษณานะครับ โอ้ ป๊าดคุณผู้ชมดูนะครับ ของเก่าเยอะมากเลยดูนะฮะ กระติกน้ำร้อนสมัยก่อนนี่นะฮะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวส่องใกล้ๆนะฮะ นี่นะครับกระติกน้ำร้อนปิ่นโตนะเครื่องคิดเลขกล้องถ่ายรูปวิทยุทรานซิสเตอร์นะฮะ โทรศัพท์ โอ้นี่นะฮะ เครื่องวิทยุที่เป็นเครื่องเล่นเทปนะฮะโอ้เมื่อก่อนยี่ห้อนี้ดังมากนะฮะ เจ วี ซี นะฮะ นี่ก็กระปุกลูกอมสมัยก่อนเนาะนะฮะ สมัยตอนพี่เสือเป็นเด็กเนี่ยรู้สึกจะสองเม็ดบาทหนึ่งนะครับลูกอมฮอนนี่นะฮะ โอ้มาสถานที่แบบนี้แล้ว คิดถึงตอนเป็นเด็กนะท่านผู้ชมนะครับ เออนะฮะดีจังเลย ว้าวอะไรนะถาด ถาดโบราณเลยนะฮะที่ตอนนี้ก็กลับมานิยมนะฮะ เมนูส้มตำถาดนะฮะ นะอากาศดีมากนะฮะมองลงไปก็ นะมองเห็นภูเขานู่นนะฮะติดถนนใหญ่เลยนะเดินทางสะดวกมากเลยนะฮะ เปิดกี่โมงนะฮะเปิดเก้าโมงนะฮะ ถึงสี่ทุ่มนะครับ ป้าก็กำลังถ่ายคลิปอยู่ตรงโน้นนะฮะ เป็นครั้งแรกเลยนะที่พี่เสือมาภูเรือนะครับผม ก่อนหน้านี้เคยอังคาร นะครับ น่าจะร่วมสิบปีแล้วนะ จังหวัดเลยเนี่ยนะครับผม เพื่อนๆ YouTube เรานะก็ กำลังกันใหญ่เลยนะแต่เรามาทีหลังเพราะว่า เมื่อกี้เราแวะเติมน้ำมันนะก็เลยมาช้านะครับผม เป็นอีกหนึ่ง location นะฮะที่น่าสนใจสำหรับนะท่านผู้ชมนะฮะที่นะมีโอกาสแวะนะเดินทางมาพักผ่อนมาเที่ยวที่ภูเรือนะฮะก็เรียนเชิญมานะที่ร้านนี้นะครับ อ้าวเด็กเสิร์ฟใหม่ โอ้ขยันจังเลยเด็กเสิร์ฟนะฮะลุงพันธุ์ของเรานะ <laughs> เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านนู้นบ้างนะท่านผู้ชม โซนนี้ก็จะเป็น อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับผม นะฝั่งทิศตะวันออกนะฮะ โอ้ตอนพี่เสือเป็นเด็กนะที่โรงเรียนปลูกเยอะมากเลยนะต้นนี้นะ ไม่รู้นะไม่จำชื่อไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับ โอ้ร้านกว้างมากเลยนะฮะ มีประมาณร่วมสี่สิบโต๊ะนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับฝากดูคลิปอื่นย้อนหลังชมโฆษณาให้กำลังใจนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ